โน้ตบุ๊คราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ใช้งานประมาณไหนได้บ้าง รุ่นนี้คือ ASUS VIVOBOOK GO นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่แอมซื้อมาเองเลย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปลองใช้งาน แล้วก็อธิบายข้อจำกัดของเครื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ ต้องบอกทุกคนนะคะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ จริงๆต้องบอกว่าในหน้าออนไลน์ปัจจุบันยกตัวอย่างอย่างเช่นแอปส้มนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีโน้ตบุ๊กอยู่ในช่วงราคาประมาณหมื่นบาทออกมาวางขายค่อนข้างเยอะค่ะ แอมก็ลองไป search ดูแต่ว่าบางร้านเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์ที่เราไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะไม่ค่อยรู้จัก product ตัวนี้ดีมากเท่าไหร่ว่าวัสดุงานประกอบของแบรนด์นี้เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนตัวเครื่องใช้งานได้ประมาณไหนนะคะ แต่ว่าตอนที่ลอง search search ดูเนี่ยแล้วดันไปเจอรุ่นนี้ก็คือ ASUS VIVOBOOK GO ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับราคาที่วางขายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าแอมกดโค้ดส่วนลดรวมๆกันแล้วค่ะ ลดไปลดมาเหลือ เก้าพันสี่ร้อย บาท ก็เลยรู้สึกว่า อุ้ยมันก็มันก็ไม่ถึงหมื่นนะ ก็เลยกดมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกทุกคนตรงๆเลยนะคะว่าด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาเนี่ยประมาณหมื่นบาท มันจะมีข้อจำกัดในด้านของการใช้งานค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ควรโฟกัสอย่างแรกเลย แล้วก็ควรจะต้องรู้ก่อนที่จะซื้อเลยก็คือ มาพร้อมกับแรมอยู่ที่ แปด กิกะไบต์นะคะ เป็นแรมที่เป็นตัว on board ด้วย ฉะนั้นคุณจะไม่สามารถอัปเกรดในส่วนของแรมเพิ่มได้ สเปคจะถูก fix อยู่ที่ แปด กิกะไบต์ค่ะ จะไม่เหมาะกับการที่จะต้องทำงานหนักมาก อย่างเช่นเปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน หรือว่าโปรแกรมที่กินสเปคตัวเครื่องมาก ๆ จะทำไม่ได้ค่ะ เน้นเหมาะกับคนที่ใช้งานอ่ะเปิด Google Chrome ค่ะ แบบหน้าต่างไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็เน้นการพิมพ์งาน การทำสไลด์ PowerPoint ค่ะ หรือว่าการตอบอีเมลเอกสารต่างๆ เปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ การใช้งานในรูปแบบนี้ก็จะเหมาะสม ทีนี้เครื่องนี้เนี่ยจะเหมาะกับใคร แอมลองเอาตัวเองเนี่ยจินตนาการค่ะว่าใครเนี่ยที่จะซื้อเครื่องนี้ แอมก็เลยคิดย้อนกลับไปนึกถึงสมัยตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังเรียนแบบปอตรีอยู่นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย งบประมาณสำหรับตัวเองที่จะซื้ออุปกรณ์ ไอ ที ได้เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรค่ะ ถ้าเกิดว่างบประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยแอมสามารถทำงานหาเงินเนี่ยมาซื้อได้ แต่ว่าถ้าหมื่นแปดขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กที่อายุแบบ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ สมัยแบบเมื่อหลายปีที่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งงบประมาณนี้ค่ะ ถ้าเทียบกับการใช้งานของแอมเมื่อสมัยปอตรีเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องมีการเข้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์เพื่อหาข้อมูลนะคะทำวิทยานิพนธ์พิมพ์ paper เนี่ยอันนี้คือการใช้งานหลักของแอมเลย ถ้ามีเครื่องส่วนตัวเนี่ยก็จะดีมาก เพราะว่าเมื่องั้นเนี่ยก็จะต้องไปใช้เป็นเครื่องของมหาลัยแล้วก็ต้องต่อคิวกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสเปคประมาณนี้ราคานี้จะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับแอมมากๆ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้กันเนี่ยเครื่องนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าใช้งานเลย แต่ว่าถ้าเรามีงบที่สูงขึ้นกว่านี้แอมก็ยังแนะนำเครื่องที่สเปคสูงขึ้นกว่านี้อยู่ดีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้งานพร้อมๆกันว่าเครื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ควรจะต้องดูเป็นพิเศษค่ะ อย่างแรกนะคะที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ ข้อนี้เป็นสิ่งที่แอมชอบมากๆในเครื่องนี้ เรารู้สึกว่ารุ่นนี้น่าจะชนะแบรนด์อื่นๆ ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะคะ ก็คือในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของการดีไซน์ค่ะ รุ่นนี้ได้รับการรับรองในเรื่องของการออกแบบระดับ military grade หรือว่าระดับทางการทหารค่ะ และด้วยความที่เป็นชื่อของ ASUS แปะโลโก้อยู่แล้ว คุณสบายใจในเรื่องของการออกแบบได้เลย จากที่แอมได้ลองใช้งานมาแอมก็รู้สึกว่างานประกอบเขาค่อนข้างแน่น แล้วก็เนียบค่ะ รวมทั้งตัวเครื่องเองนะคะ ก็ยังเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่บางเบาพกพาได้ไม่ยากจนเกินไป น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม กิโลกรัมค่ะ อาจจะหนักกว่าในกลุ่มแท็บเล็ตสักเล็กน้อย แต่ว่าในแง่ของการพกพาก็ยังสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายอยู่ค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอนะคะ หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วค่ะ จริงๆ ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วว่า ASUS VIVOBOOK GO สิบห้า ก็คือ สิบห้า นิ้วขึ้นไปนั่นเองค่ะ ตัวนี้มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ แล้วก็จอเป็นจอ ไอ พี เอส ค่ะ จอเนี่ยจะไม่ใช่จอที่เป็นจอกระจกที่มันจะเห็นแสงสะท้อนได้ง่ายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะได้รับรองในเรื่องของการถนอมสายตาจากแสงสีฟ้าด้วยค่ะ จากที่แอมได้ลองใช้งานมานะคะ แอมอย่างที่แอมพูดเลยว่าเวลาเราใช้ในด้านของการพิมพ์งานตอบเมลหรือว่าทำงานเอกสารเนี่ยเครื่องนี้จะทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเหมาะสม รวมทั้งมีเรื่องของการรับรองในด้านของการถนอมสายตาลดแสงสีฟ้าเนี่ยมันยิ่งทำให้เราแบบเออใช้งานในด้านของการพิมพ์งานได้สบายตามากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การดูหนังฟังเพลงขอให้อยู่ที่ระดับกลางๆ ซึ่งแอบมองว่าอุปกรณ์อื่นๆในปัจจุบันอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือก็ทำได้ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องนี้มาเน้นในด้านนี้จริงจังก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ในแง่ของการนำมาแต่งภาพทำสีนะคะ จริงๆก็อย่างที่บอกว่าจอสีสันไม่ได้เที่ยงตรงขนาดนั้น ไปแต่งบนอุปกรณ์อื่นดีกว่า จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะแต่งสีเนี่ย แต่งในโทรศัพท์มือถือน่าจะง่ายกว่านั่นเองค่ะ อันนี้เน้นการใช้งานพิมพ์งาน เอกสาร ตอบเมล ทำสไลด์ล้วนๆเลย ส่วนถัดมาก็คือมีกล้องมาให้เราใช้งานด้วยนะคะสำหรับตัวกล้องเว็บแคมค่ะ มีปุ่มสำหรับเปิดปิดนะคะ ซึ่งในแง่ของการจะต้องประชุมออนไลน์หรือว่าวิดีโอคอล conference กับอาจารย์อะไรแบบนี้ค่ะ มีกล้องมาให้อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งดีเลยทีเดียวถึงแม้ว่าราคาจะไม่ได้สูงก็ตามนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวกล้องของเขาคุณภาพประมาณไหนนะคะ แล้วก็เก็บเสียงได้ประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คนอันนี้เป็นกล้องนะคะเว็บแคมของ ASUS VIVOBOOK GO สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็ตัวกล้องของเขาเนี่ยจะออกโทนขาวๆหน่อยค่ะ คือเห็นได้อย่างชัดเจนนะ แต่ว่า skin tone คือมันจะออกเป็นสีฟ้าขาวนะคะ แล้วก็ เสียงเนี่ยแอมว่าเก็บได้โอเคค่ะ คุณภาพภาพประมาณนี้ถ้าใช้ในด้านของการวิดีโอคอลหรือว่าประชุมออนไลน์แอมว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ค่ะ
มาต่อส่วนที่แอมชอบนะคะจะเป็นตัวคีย์บอร์ดของเขาค่ะ ก็ด้วยความที่ข้อได้เปรียบคือเป็นรุ่นที่เป็นหน้าจอใหญ่ ก็เลยสามารถเป็น full version คีย์บอร์ดที่มี numpad ได้แบบนี้นะคะ ในแง่ของการที่จะต้องพิมพ์งานเยอะๆ มี numpad ก็ช่วยให้สามารถพิมพ์ได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความบุ๋มของปุ่มกดเนี่ยกำลังดีพิมพ์ง่ายค่ะ ถัดมาที่ส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือในส่วนของ touchpad นั่นเองค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับการใช้งาน แต่ว่าจะไม่ได้มีฟีเจอร์เพิ่มเติมเหมือนกับในรุ่นที่ราคาแพงกว่านี้นั่นเอง ในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ก็อย่างที่บอกทุกคนเลยเน้นงานเอกสารเป็นส่วนใหญ่ค่ะ การใช้งานท่องอินเทอร์เน็ตเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ต่างๆนะคะ Internet Browser Google Chrome เนี่ยสามารถเปิดได้หลายหน้าต่าง แต่ขอไม่มากจนเกินไปประมาณสัก สิบ หน้าต่างเนี่ยเครื่องนี้ก็ยังสามารถทำงานได้โอเคอยู่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมี Windows สิบเอ็ด Home แท้ติดตัวเครื่องมาให้พร้อมใช้งานค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะถูกใจน้องๆแบบสายพิมพ์งานทำวิทยานิพนธ์ก็คือการมีพอร์ตการใช้งานมาให้ครบเครื่องค่ะ แล้วก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างกับกลุ่มแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้ สอง ฝั่งเลยนะคะ ฝั่งละ หนึ่ง พอร์ตค่ะ มีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ มีพอร์ตสำหรับชาร์จไฟนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ หนึ่ง พอร์ต แน่นอนว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ ตัวนี้พอร์ต ยู เอส บี Type C ของเขาไม่ได้รองรับการชาร์จไฟแบบ Power Delivery ค่ะ มาต่อกันที่สเปคแล้วก็ผล test ประสิทธิภาพตัวเครื่องของเครื่องนี้กันต่อเลยนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตจากทาง Intel ในรุ่น Intel Core ไอ สาม เอ็น สามศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ on board นะคะ ที่ไม่สามารถเพิ่มในส่วนของ แรม เพิ่มเติมได้ มาพร้อมกับ เอส เอส ดี ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ค่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูผล test กัน มาดูที่การอ่านการเขียนของ เอส เอส ดี นะคะ การอ่านเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามหนึ่ง ค่ะ ส่วนการเขียนนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ค่ะ มาดูที่การใช้งานแบตเตอรี่กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างยาวนานอยู่ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบ ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะมาต่อกันที่ความร้อนกันบ้างนะคะ ความร้อนสูงสุดนะคะของเครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศาค่ะ สำหรับผล test อื่นๆนะคะ ที ดี Mark นะคะ Time Spike Score เนี่ยทำคะแนนไปได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ และผล test นะคะตัว พี ซี Mark สิบ นะคะจะอยู่ที่ สามพัน หกร้อยสิบเก้า ค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นผล test ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็ตามข้อสังเกตที่แอมได้แจ้งทุกคนไว้เลยนะคะ ว่าสีของเขาอ่ะไม่ได้เที่ยงตรงนะคะสำหรับตัวนี้ ค่าหน้าจอของเขาค่ะ ค่า Gamut Coverage นะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอส อาร์ จี บี ค่ะ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Adobe อาร์ จี บี และ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดี ซี ไอ พี สาม ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็น Product จากทาง ASUS ค่ะ เขาจะมีซอฟต์แวร์อย่างตัว My ASUS นะคะ ที่ทำให้เราสามารถตั้งค่าตัวเครื่องของเราได้ แล้วก็สามารถดูในเรื่องของการอัปเดตได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเข้าไปที่ Device Setting นะคะ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าในส่วนของ Battery Care Mode ได้ค่ะ ว่าให้ limit การชาร์จอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าต้องการคุณก็เปิดในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่าอยากเร่ง performance ในส่วนของพัดลมระบายอากาศไหม ตรงนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างคนที่จะต้องมีการประชุมออนไลน์ หรือว่าเรียนออนไลน์บ่อยๆค่ะเราสามารถปรับตั้งค่าในส่วนของไมโครโฟนได้ด้วยค่ะ ว่าให้รับเสียงโดยรอบทั้งหมด หรือว่ารับเสียงที่เป็น direct หรือว่าจากที่เราพูดเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้เลยนะคะ มีให้ตั้งค่าอยู่หลายส่วนอยู่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ System Update นะคะ ถ้าเกิดว่า Product ตัวนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตขึ้นมา เราเข้ามาดูในส่วนของ My ASUS แล้วก็กดอัปเดตได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปหาโหลดเพิ่มเติมให้ยุ่งยากอีกด้วยค่ะ เครื่องนี้จะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ ขนาดเล็กกำลังดีมากๆสำหรับในแง่ของการพกพา รวมกับตัวเครื่องแล้วก็ไม่หนักเลยค่ะ พกพาได้ง่ายอยู่ แต่จริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงเลย ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานใน หนึ่ง วันของเรานั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงนะคะก็คือข้อดีรวมทั้งข้อสังเกตแบบสรุปนะคะ ข้อดีจากที่แอมได้ลองใช้งานมาเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือราคาไม่แรงค่ะ มาพร้อมกับตัวเครื่องที่สามารถทำงานเอกสารได้ เพียงพอต่อการใช้งานในด้านนี้นะคะ แล้วก็มี เอส เอส ดี ติดตัวเครื่องมาให้ มาพร้อมกับ Windows แท้ตัว สิบเอ็ด Home นะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถวางใจได้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน เพราะว่าตัวนี้เป็นของแบรนด์ ASUS แล้วก็แข็งแรงในระดับ Military Grade ค่ะ ทีนี้ในด้านของข้อสังเกตก็อย่างที่บอกไปว่าเครื่องนี้มาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ ที่ไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ สีสันของหน้าจออาจจะไม่เที่ยงตรงเท่าไหร่ค่ะ รวมทั้งไฟ backlit บริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะไม่มีให้ใช้งานเหมือนกับโน้ตบุ๊กรุ่นที่มีราคาสูงกว่านี้ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type C ไม่รองรับการชาร์จที่เป็น Power Delivery ค่ะสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นในเรื่องที่แอมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับในช่วงราคา ASUS กับแบรนด์ที่ไม่รู้จักแล้วมีราคาที่ถูกได้มากกว่านี้ แต่สิ่งที่เขาจะสู้ ASUS ไม่ได้เลยนะคะสำหรับแอมเองเนี่ยแอมรู้สึกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของประกัน เพราะว่าประกันของทาง ASUS เองอ่ะเป็นอะไรที่เชื่อถือได้มากๆนะคะแล้วก็ ในแง่ของการประกันรุ่นนี้มีประกันมาให้ถึง สอง ปีเต็มด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็น global warranty ด้วย รวมทั้งใน หนึ่ง ปีแรกค่ะ เขาจะมีประกันอุบัติเหตุอย่างตัว perfect warranty มาให้เราอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ ASUS VIVOBOOK GO นะคะ รุ่นนี้ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะก็จะวางขายกันในหน้าออนไลน์เนี่ยอย่างที่บอกว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณช่วงประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อยู่ราวๆประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคุณเก็บโค้ดส่วนลดได้ดีๆ หรือว่ามี coin top up ไปอีกทีเนี่ย จะได้มาใกล้เคียงกับแอมเลยก็อาจจะได้ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาทอย่างที่แอมได้มาค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวทีมงานของเราเข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กด subscribe ให้ช่องของเราค่ะ